ได้ครบแล้ว แปด ทีม เปิดโปรแกรมแข่ง วอลเลย์บอลหญิง โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบก่อนรอง ได้ครบแล้ว แปด ทีม เปิดโปรแกรมการแข่งขัน วอลเลย์บอลหญิง โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบก่อนรองชนะเลิศ วันที่ ห้า สิงหาคม หกสิบเจ็ด หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งแข่งแบบพบกันหมดในกลุ่ม และคัดเอาอันดับ หนึ่งถึงสอง และอันดับ สาม ที่ดีที่สุด สอง ทีมผ่านเข้าสู่รอบถัดไป ล่าสุดได้ แปด ทีมที่ผ่านเข้ารอบเรียบร้อยแล้ว โดยแบ่งเป็น สอง กลุ่มดังนี้ สาย เอ บราซิล สอง โดมินิกัน สิบเอ็ด สหรัฐ หก และโปแลนด์ สาม สาย บี อิตาลี หนึ่ง เซอร์เบีย แปด จีน ห้า และตุรกี สี่ โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบก่อนรองชนะเลิศ วันที่ หก สิงหาคม หกสิบเจ็ด สิบสี่ นาฬิกาจีนพบ ตุรกี สิบแปด นาฬิกาบราซิลพบ โดมินิกัน ยี่สิบสอง นาฬิกาสหรัฐอเมริกาพบ โปแลนด์วันที่ เจ็ด สิงหาคม หกสิบเจ็ด คู่ดึกคืนวันที่ หก สิงหาคม เวลา สอง นาฬิกาอิตาลีพบ เซอร์เบีย